สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราจะมาปั้นกระต่ายกัน ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นนะคะ 1. ดินน้ำมัน เด็กๆสามารถเลือกสีที่ชอบได้เลยนะคะ 2. ไม้บรรทัด เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นำดินน้ำมันมาคลึงเป็นรูปวงกลม เพื่อใช้ทำเป็นส่วนหัวของรูปกระต่ายค่ะ จากนั้นนำดินน้ำมันปั้นกลมๆ เพื่อทำเป็นลำตัวของกระต่ายค่ะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้นำส่วนหัวและลำตัวมาประกบกันค่ะ ต่อไปหูกระต่ายนะคะ เราจะกลึงเป็นรูปตัวหนอน เมื่อกลึงเป็นรูปตัวหนอนแล้ว บีบให้มีลักษณะโค้งมน แล้วกดให้แบน ต่อไปหูด้านในก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อเราทำหูทั้งสองข้างเสร็จให้นำไปประกบบนส่วนหัวของกระต่ายค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปทำในส่วนของมือและขาของกระต่ายค่ะ โดยจะแบ่งดินน้ำมันออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันค่ะ เมื่อแบ่งดินน้ำมันเสร็จแล้วให้คลึงเป็นรูปตัวหนอนนะคะ เมื่อเราคลึงครบแล้วนะคะ ให้นำไปประกบที่ตัวของกระต่ายเลยค่ะ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดนะคะ ทำเป็นเล็บของเจ้ากระต่าย เมื่อเราได้ส่วนประกอบของตัวกระต่ายแล้ว เราไปตกแต่งตา หนวด และปากของกระต่ายกันเลยค่ะ กระต่ายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระต่ายของเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย